เผยเรตติ้งละครสูงสุดของนักแสดงฝ่ายหญิงช่อง 3 สำหรับช่อง 3 นั้นก็มีนักแสดงคุณภาพคับจอเลยล่ะค่ะที่ต้องบอกเลยว่าตอนนี้มีนางเอกแถวหน้าเพียบล่าสุดนั้น Instagram klink.official ก็ได้ออกมาเผยสถิติเรตติ้งละครสูงสุดของนักแสดงฝ่ายหญิงช่อง 3 ซึ่งนักแสดงหญิงเรตติ้งสูงสุดนั้นอันดับหนึ่งของช่องก็เป็นใครไปไม่ได้เลยล่ะค่ะ นอกจากสาวเบลล่ารานีจากละครบุพเพสันนิวาส ส่วนอันดับที่ 2 ก็เป็นนางเอกสาวแต้วณฐพรจากละครเรื่องนาคี และอันดับ 3 ก็คือสาวยายาอุรัสยาจากละครตะวันเดือด อันดับ 4 นางเอกสาวแมทภีรนีย์จากหวานใจนายจอมหยิ่ง อันดับ 5 นางเอกสาวมิ้นท์ชลิดา จากละครสุภาพบุรุษจุฑาเทพตอนคุณชายรณพีนั่นเองล่ะค่ะ